Financial Wellness เนี่ยเป็น concept ที่ไม่ได้มองแค่จำนวนแต่มองเรื่องคุณภาพด้วย ก่อนหน้านี้คือเรามองว่าจะรวยอย่างเดียวต้องมีเงินเยอะๆอย่างเดียว แต่เราไม่ได้มองว่าชีวิตจะดีอย่างไร หรือว่าคุณภาพของการเป็นอยู่ ก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันบางทีเราก็ไม่ได้concern ถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆ อาจจะมีเงินเยอะแยะมากมายแต่หายใจไม่ได้เงี้ยมีแต่สิ่งเป็นพิษนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมองอะไรที่เป็นเรื่องอาชีวิตอะไรมากขึ้นนะครับเปลี่ยนจาก wealth อย่างเดียวก็มี health เข้ามาเกี่ยวด้วย ก่อนหน้านี้เรามองแต่ rich rich ก็คือรวย แต่ตอนนี้มันก็จะเป็นเรื่อง wealth มากขึ้นแล้ว บางทีรวยอย่างเดียวเนี่ยแต่ชีวิตเนี่ยไม่ได้มีความสุขเลย มีแต่ความเครียด มีแต่เรื่องว่าจะทำยังไงให้กลายเป็นทาสของเงิน ไม่ได้มองว่าชีวิตจะมีความสุขอย่างไรด้วยนะครับ จริงๆเนี่ย wealth ก็คือเราก็ไม่ได้บอกว่าเราปฏิเสธเงินเนาะเราก็ยังต้องทำงานหาเงิน แต่สิ่งที่จะมีคุณภาพชีวิตที่มากกว่านั้น เรื่องสุขภาพ เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องความมั่นคง อาจจะไม่จำเป็นต้องรวย ถึงขนาดว่าเศรษฐีระดับว่าต้องมีเงินเยอะสุดๆ อย่างเดียวนะครับ เราสามารถมองชีวิตว่าเราสามารถจะมีความมั่นคงในชีวิต ตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเนี่ยอย่างเช่นภาพนี้คือ rich นะฮะ ก่อนหน้านี้ทุกคนก็concern แต่ rich แต่ตอนนี้ financial wellness ก็คือเราจะมองเป็นเรื่องชีวิตที่มันมีคุณภาพมากขึ้น
ค่ะเป้าหมายในชีวิตคืออะไรดีคะนี่
ผมล่ะครับก็ไม่รู้สิตั้งแต่ไหนแต่ไรผมขอพรพระเนาะขอให้ทำงานเพื่อชาติเพื่อศาสนา
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็เป็น
อ๋อ
แต่ก็แต่ระหว่างทางที่เราจะทำเพื่อชาติเพื่อศาสนาแต่ยังไม่รู้นะลึกๆเนี่ยเพื่อชาติศาสนานี่คืออะไรนะแต่มันมีความรู้สึกในใจแบบนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ้เยี่ยม
แต่ในขณะที่กำลังทำเรื่องนี้มันก็ต้องการมีทุนแหละนะครับเพราะว่าไม่งั้นสิ่งที่จะทำเนี่ยทุกอย่างต้องใช้ทุน เราก็ต้องหาเงินหาเงินเพื่อจะทำให้มันสำเร็จ
ตอนตอนนี้
ทำให้มันสำเร็จ
สะสมบุญอยู่สะสมทุนอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
บุญ <laughs> ทั้งทางโลกทางธรรม
วัน ค่ะวันนี้เราก็ได้เผยแพร่ความรู้ให้น้องๆทางบ้านเนาะเป็นเป็นบุญใหญ่เลยค่ะ
นะครับ ครับ
จากประสบการณ์สตาร์ทอัพระดับ ยู เอ็น นะครับ ผู้ประกอบการไทยมักพลาดเรื่องอะไรมากที่สุดครับผม
แชร์ประสบการณ์แล้วกันนะครับ จริง ๆ ต้องยอมรับว่าสตาร์ทอัพเนี่ยเกิดจาก passion แล้วก็ knowledge แล้วก็การที่เราไปเห็น pain point แล้วเราก็พยายามพัฒนา solution ให้ไปแก้ แต่ปัญหาของสตาร์ทอัพส่วนใหญ่ก็คือทุนเนี่ยเรามีไม่เยอะ ส่วนใหญ่ก็เราจะใช้ทุนตัวเองเป็นหลักตั้งแต่ต้นเนาะแล้วบางทีเราไปคาดหวังว่าเราจะได้ทุนจากนายทุนมาค่อนข้างเร็ว แต่ต้องเรียนความจริงว่ามันไม่เร็ว มันไม่ง่ายแล้วก็ไม่เร็วนะครับ โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยเนาะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยบางที่เนี่ยเขาอาจจะมองว่าเราต้องมีกำไรแล้วด้วยซ้ำถึงจะเริ่มจะมีนายทุนเข้ามา เพราะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามจะอยู่รอดด้วยทุนของเราเองให้ได้ก่อน ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งไม่ง่ายเพราะว่าตอนต้นเนี่ย solution มันยังไม่ complete ยังไม่เสร็จเนี่ยเราจะต้องพยายามทำ solution เล็กๆ แล้วก็พยายามเกิด prototype แล้วก็การไปทดลองขายให้ได้รายได้ขึ้นมา แล้วก็ทำไปด้วยหาทุนไปด้วย แล้วก็พยายามอยู่รอดด้วยทุนที่ต่ำให้อยู่ในระยะยาวให้ได้ แล้วก็เรื่อง cash flow นี่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับสตาร์ทอัพเพราะว่าบางทีตอนเราขายได้แล้ว แต่รอบเงินที่เข้ามาเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับที่เราคำนวณ บางทีลูกค้า commit ว่าเขาจะจ่ายเรา สามสิบ วัน เอาจริงเนี่ยมันไม่ใช่ เขาอาจจะดึงก็ได้ หรือเขาอาจจะมีเกมที่เขาจะวางบิลยืดออกไป บางทีกลายเป็นหลายครั้งผมเจอไป เก้าสิบ ร้อยวันทำให้มีแต่ตัวเลขในบัญชีแต่เงินสดไม่มีอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องยากสำหรับสตาร์ทอัพเพราะสตาร์ทอัพไม่ได้มีทุนเยอะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญว่าความเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยก็ต้องหาทุนไปด้วย หาเงินสดให้ได้ แล้วก็พยายามอยู่รอดด้วยตัวเองให้ได้ แล้วก็หานายทุนไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำหลายหน้าที่เลยหลายอย่าง
Digital Transformation ค่ะ มันไม่ใช่แค่แอป แต่คือการเปลี่ยนชีวิตค่ะ อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ CHOSEN ค่ะ ประสบความสำเร็จด้าน ยู เอ็น ค่ะ
พี่หนึ่งก็จบ com sci มา แล้วพี่หนึ่งก็ใช้ความรู้นะไปสอบ
ค่ะ
นะครับเนี่ยเหมือนในรูปเนาะก็คือสอบเพื่อได้ A แต่ก่อนก็คือภูมิใจมากเลยว่าสอบเพื่อได้ A แต่จริงๆ พอเรามาคิดว่าแทนที่เราจะเอาความรู้นั้นทั้งหมดมาทำให้ได้ A ภูมิใจอยู่คนเดียวเนี่ยเอาความรู้นั้นมาทำ solution น่าจะได้ประโยชน์ยิ่งกว่าเนาะก็ได้ประโยชน์คนอื่นด้วย ไม่ใช่ว่าเราภูมิใจคนเดียวก็คนอื่นไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นสิ่งเริ่มแรกจาก passion ว่าเอาความรู้จากการไปสอบมาทำ solution เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เริ่ม เพราะนั้นเนี่ยพี่มีความฝันที่ค่อนข้างใหญ่ก็คือเราอยากจะทำอะไรที่ไม่ได้เป็นแค่เรา แล้วก็ไม่ได้แค่เล็ก ๆ เราอยากจะทำแก้ปัญหาให้สิ่งที่ทุกคนมีประโยชน์นะครับอันนั้นก็เหมือน Big Dream ที่ที่เราต้องการจะ solve ให้ปัญหาของสิ่งแวดล้อมของทุกคน แต่สิ่งที่เราจะ solve นั่นอ่ะมันใหญ่ก็จริง มันต้องใช้เวลาใช้ความพยายามเยอะมากสตาร์ทอัพเนี่ยส่วนใหญ่หลายคนเพื่อนพี่ที่เก่งๆเนาะ เก่งกับพี่เยอะแยะเลย แต่เขาอ่ะอาจจะไม่อึดนะครับก็คือพอเขาเจอปัญหาอะไรหน่อยเขาก็จะเลิกไป อันนี้ก็คือสิ่งที่พี่ไม่ได้เป็นคนเก่ง แต่พี่เป็นคนที่เจอปัญหาแล้วพยายามข้ามไปให้ได้ แล้วก็ไม่เลิกมันบางทีหลายครั้งมันก็แทบจะไม่ไหวแล้วล่ะแต่เราก็พยายามจะไปให้ได้สุดท้ายเนี่ยบางทีเราคาดไม่ถึงหรอกว่าข้างหน้ามันคืออะไรนะครับทั้งปัญหาและโอกาสเนาะนะครับหลายอย่างปัญหาเราก็ไม่เคยคิดว่ามันจะมีปัญหาแบบนี้ หลายอย่างโอกาสก็ไม่เคยคิดมีโอกาสนี้แม้กระทั่งไป ยู เอ็น ก็ไม่เคยคิดไปแข่งหรือไปชนะอะไรมาก็ไม่เคยคิดแต่สุดท้ายมันก็ได้มาโดยที่เมื่อเราทำทุกอย่างเนี่ยโอกาสมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะฮะก็คือความฝันที่ใหญ่แล้วเราไปไม่หยุดเนี่ยโอกาสต่างๆมันจะเข้ามา อันนี้ก็คือทุกคนมีโอกาสนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยพี่หนึ่งเก่งอะไรไม่ใช่เลย ต้องบอกว่าทุกคนถ้าเรามีความคิดจะเอาความรู้นั้นมาทำ solution แล้วก็มีความฝันแล้วก็ทำไม่หยุดนะครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามองว่าทุกคนมีโอกาส แต่สิ่งที่จะต้องเริ่มเลยก็คือเราควรจะต้องหา pain point ให้ชัดว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันไปตอบปัญหาอะไร ปัญหานั้นควรจะเป็นปัญหาที่ใหญ่พอเขาเรียกว่ามี impact สิ่งที่พี่หนึ่งไปชนะ ยู เอ็น มาเนี่ยต้องเรียนว่าไม่ได้เกิดจากบริษัทพี่หนึ่งใหญ่หรือบริษัทที่หนึ่งโตใหญ่โตแล้วนะครับแต่สิ่งที่เราไปแก้ก็คือมันเป็นปัญหาที่พอดีมันใหญ่ แล้วมันก็สามารถจะแก้ปัญหาได้ค่อนข้างใหญ่นะครับอันนี้ก็คือมันเป็น global impact อย่างหนึ่ง มันไม่ใช่ปัญหาของแค่ประเทศไทย อันนี้สิ่งหนึ่งเลยอยากให้สตาร์ทอัพไทยเนี่ยไม่ได้มองแค่ตลาดแค่ไทย ส่วนใหญ่ก็คือเท่าที่เห็นน้องๆ หรือว่าสตาร์ทอัพส่วนใหญ่เขาก็จะกลัวว่าเขาจะไปตลาดต่างประเทศ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนว่าในโลกเนี่ยมันมีประเทศละ ใครก็ตามที่ทำ solution ได้เนี่ยมันก็ตอบได้หมด มันไม่เกี่ยวว่าคือคุณมาจากประเทศไหนมาจากประเทศไหนเนาะใน ยู เอ็น ก็เหมือนกันก็ก็ไม่รู้หรอกว่าใครมาจากประเทศไหน คือใครที่ตอบ solution ได้ คนนั้นก็น่าสนใจ อันนี้คือสำคัญว่าเราต้องหา pain point ให้ชัด แล้วก็มองเป็น global impact ขออนุญาตตอบนิดนึงว่าแล้วพี่หนึ่งทำอะไร <laughs> นะนะก็คือจริงๆเนี่ยพี่หนึ่งก็เชื่อในเรื่องเชื่อในเรื่องรถ
ยกตัวอย่าง
อี วี เชื่อเรื่องพลังงานสะอาดพวกนี้จะมานะครับมันเป็น global trend เนาะที่สำคัญก็คือทั้งโลกมันมาทางนี้หมดแล้วนะครับแต่สิ่งที่มันใหญ่กว่านั้นก็คือเรื่องพลังงาน เพราะว่ามันกลับมี solution ที่น้อยมาก คือรถ อี วี เนี่ยเยอะเลย แต่ต้องชาร์จทุกวัน แต่การที่ชาร์จทุกวันกลับแทบไม่มี solution อะไร หรือ solution เนี่ยมันกระจัดกระจายกันอยู่ พี่หนึ่งก็เลยมาทำ solution เป็น EV Energy Aggregator ซึ่งสามารถจะคุยได้หลากหลายแล้วก็ manage เป็นพลังงานภาพรวม ตอนนี้ อี วี มันจะโตมาก เราเห็นประเทศไทยก็เริ่มมาแล้วนะครับ จะไม่ใช่แค่นี้เนาะ ต่อไปภายใน สองพันสามสิบห้า เนี่ยประเทศไทยจะกลายเป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะหมายถึง สิบห้าจุดห้า ล้านคัน อันนี้ตาม projection ของรัฐบาล สิบห้าจุดห้า ล้านคันเนี่ยมันเยอะมาก แต่เรื่องพลังงานเนี่ยกลับไม่ได้พร้อม อ่า นี่คือสิ่งที่พี่หนึ่งเห็นเป็น pain point นะไม่พร้อมคืออะไร หม้อแปลงไม่ได้ออกแบบไว้ สายส่งไม่ได้ออกแบบไว้ load ต่างๆเนี่ย อี วี คันหนึ่งเท่ากับประมาณเปิดแอร์ห้าตัวอย่างน้อยที่บ้านเนี่ย แต่มันจะเข้ามาอย่างมหาศาลเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาเรื่องพลังงานมหาศาลเลยนะครับ ก็คือเนี่ยการโตของ อี วี ที่เกิดขึ้นเนาะ แต่ gap ที่มัน limitation ของมันก็คือมันมีช่องว่างของการเผื่อสำหรับหม้อแปลงกับสายส่งอยู่แค่ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้เนี่ย อี วี กำลังจะโตเกินตรงเนี้ยไปอย่างมหาศาลละ ถ้าไม่ทำอะไรเลยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็จะเกิดปัญหาของนะฮะทุกคนเลย ไม่ใช่แค่ปัญหาของคนใช้ อี วี อย่างเดียว มันคือปัญหาของ overload อย่างเช่นหม้อแปลงระเบิดเนี่ยก็คือไฟดับทั้งพื้นที่ มันก็จะเกิดปัญหาทุกคน อันนี้คือปัญหาใหญ่ละพอปัญหามันใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ธรรมดาคือหม้อแปลงประเทศไทยมีถึง ห้าแสนลูก สายส่งด้วยนะ ใช้เงินถึง ห้าแสนล้านกว่าจะไปเปลี่ยนแปลงใช้เงินมหาศาลเลย แล้วก็ยังไม่มี solution อะไร แต่ อี วี เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่เรามองว่ามันมีช่องว่างสำหรับบริษัทเล็ก ๆ อย่างเรา ซึ่งเราไม่ใช่บริษัทใหญ่ แต่เราเห็นปัญหาแล้วก็ยังไม่มีใครตอบตอนที่คนส่วนใหญ่ก็จะมองว่ารถกับตัว charger แต่สิ่งที่พี่หนึ่งมองก็คือเรามองทั้ง infrastructure ก็คือเรามองทั้งโครงสร้างเลยว่า เอ๊ะมันไม่ได้มีแค่รถ มันไม่ได้มีแค่ charger นะหม้อแปลงล่ะ สายส่งล่ะ ระบบไฟฟ้าของตึกล่ะ ไปถึงระบบของประเทศเลยอย่างเช่น ระบบของการไฟฟ้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่หนึ่งทำก็เลยโชคดีว่ามีโอกาสได้ไปทำร่วมกับการไฟฟ้าด้วยนะครับ เพราะสิ่งนี้ก็เขาการไฟฟ้าก็หา solution อยู่เหมือนกัน พี่หนึ่งก็เลยมี เอ็ม โอ ยู กับ Pilot Project กับการไฟฟ้า แล้วก็ทำ เอ ไอ ที่ไป manage พลังงาน load นี้เป็นภาพรวม อันนี้ทำให้พี่หนึ่งก็เลยได้รางวัลมา เพราะว่า solution แบบนี้ไม่ค่อยมีในตลาดนะครับ หรือมีก็น้อยมากนะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอเราบริหารจัดการ load นั้นได้เนี่ยสิ่งที่เกิดจาก solution ต่างประเทศที่เขามีอยู่แล้วก็เรียก geopolitics ก็คืออเมริกายุโรปจีนเนี่ยทุกวันนี้เขาก็อาจจะมีconflict กันบางอย่างเขาจะไม่คุยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปเลือกข้างว่าเราจะเลือกแค่อเมริกาหรือยุโรปแต่ไม่เอาจีน แต่ประเทศบ้านเราก็รถจีนเยอะมากถูกมากนะแล้วจะเอาแต่จีนไม่เอายุโรปก็ไม่ได้ เพราะนั้นประเทศไทยก็จึงเป็นช่องว่างซึ่งเราอยากจะเป็น neutral เราอยากจะสามารถรองรับการชาร์จได้ทุกรูปแบบ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่มี solution แบบนี้ เพราะว่าฝรั่งเขาไม่ทำจีนก็ไม่ทำเพราะทุกคนก็ support แค่แบรนด์ตัวเองหรือโปรโตคอลตัวเอง อันนั้นก็เลยกลายเป็นช่องว่างซึ่งพี่หนึ่งก็เลยสามารถคุยได้หมด อันนี้ก็เป็นครั้งแรกก็เลยได้รางวัลพอสมควรมา แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือมันจะมี อี วี ที่แถมมากับรถซื้อรถเช่น บี วาย ดี มาก็จะแถม charger มา charger แบบนี้จะเป็น charger ที่ไม่มีการสื่อสาร อันนี้ก็ไม่มีใครตอบโจทย์ เป็นครั้งแรกที่พี่หนึ่งก็ทำการชาร์จที่เป็น charger ที่ไม่มีการใครสื่อสารได้นะครับ เป็น charger ที่ส่วนใหญ่ชาร์จที่บ้านกว่าละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แตกต่างครั้งแรก เพราะฉะนั้นหลังจากที่พี่หนึ่งทำก็มีไปติดตั้งตามตึกต่างๆ บี ทู บี และ บี ทู จี ติดตั้งตามตึกคอนโดโรงแรมต่างๆ แล้วก็มีพวกโครงการรัฐบาลของทั้งไทยและต่างประเทศที่เข้ามา ก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปทดลอง แล้วก็ได้ทำค่อยๆ ขยายขึ้นไป ตอนนี้พี่หนึ่งสามารถ manage พลังงานได้มากกว่า สองแสนห้าหมื่น กิโลวัตต์ละ มีเป้าหมายว่าจะไปทำให้มันเป็นระดับกิกะวัตต์นะครับเท่ากับโรงไฟฟ้าเป็นร้อยโรงได้ในอนาคต อันนี้ก็มีต่างประเทศเชิญพี่ไปก็ไปทำให้กับ Acer เป็นบริษัทของต่างประเทศ เขาก็มี solution อยู่ที่ไต้หวันว่าเขากำลังมีระบบคือ อี วี มันโตทั่วโลก แต่ทุกคนก็กำลังหา solution ที่ตอบโจทย์อยู่ เขาก็สามารถจะคิดเงินค่าจอดรถได้ แต่ตอนนี้เนี่ยรถมันไม่ใช่รถที่จอดเฉยๆแล้วมันต้องการชาร์จด้วย มันกลายเป็นว่าเขาต้องการหา solution ที่ทั้งจอดทั้งชาร์จ พี่ไปทำซอฟต์แวร์เรื่องชาร์จให้เขาด้วย อันนี้ก็คือเป้าหมายที่เราต้องการจะเป็นเรื่อง Impact ก็คือเราสามารถจะสร้างผลกระทบที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับลดคาร์บอนลงไปนะครับอันนี้คือเป้าหมายที่เราต้องการจะลดไอ้นี่คือสิ่งที่เป็นสำคัญเหมือนกันตอนที่เราจะทำเนี่ยเราทำ market research market size มันอะใหญ่ไหมสิ่งที่เราจะทำมันมีความต้องการในตลาดจริงไหมแล้วตลาดมันใหญ่จริงไหมก็ไปทราบว่าขนาด market size ของโลกมัน ร้อยห้าสิบ billion นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ซึ่งใหญ่มากนะครับใหญ่มากเนี่ยเราไปทำ research เนี่ยแค่เราเป็น market share แค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยสามารถเป็นยูนิคอร์นได้เลยนะ อันนี้คือสิ่งที่แบบโอ้ฝันเลย <laughs> แต่ก็ต้องพยายามขึ้นไปนะว่าเออมันมีโอกาสในตลาดที่ market size มันใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วเราก็มองว่าเราก็พยายามทำให้มันเป็น potential และอันนี้ก็เราก็เคยไปได้แชมป์โลกมาที่เวียดนามได้ shake hand กับนายกรัฐมนตรีเวียดนามนะครับ
ว้าว
แล้วก็ที่ไต้หวันแล้วก็อันนี้ของ ยู เอ็น นะครับก็มี
นี่อืม
อของ
โห
ยู เอ็น ไอ ดี โอ แล้วก็เป็น ยู เอ็น ดี พี นะครับที่ไปได้ชนะมานะครับแล้วก็อันนี้ก็เคยได้แชมป์ประเทศไทยของ เอ็น ไอ เอ ได้ของ Delta เจ้าฟันได้ของ Startup Connect และของ Shark Tank Thailand แล้วก็ของต่างประเทศก็มีของไต้หวันของเวียดนามของญี่ปุ่นฮ่องกงสิงคโปร์มาเล
โอ้โหเยอะมากค่ะ
นะครับ
อืม
ไม่ไม่ครับ
นี่น้องๆทางบ้านหรือว่าอาจารย์ที่ฟังอยู่มหาวิทยาลัยต่างๆนี่หรือโรงเรียนนี่สนใจอยากเชิญพี่หนึ่งไปเป็นวิทยากรสอนน้องๆเป็นสตาร์ทอัพตั้งแต่เด็กๆนี่ยินดีไหมคะ
อ๋อ ยินดีครับ แต่ไม่ได้เก่งนะครับแต่ก็แ
โอ้ย
นี่โอ้โหสุดยอดมากเออ
ชร์แชร์ประสบการณ์ว่าเออยังไง มันก็ไม่ได้ง่ายแต่เราพยายามทำอย่างที่เรียนเราไม่เคยคิดว่าโอกาสเหล่านี้มันจะเข้ามาการที่เราเอาความรู้จากที่ไปสอบนั่นแหละ
ค่ะ
มาทำ solution เนาะแล้วเราก็ค่อยๆแก้ปัญหามันมามันก็เกิดช่องของมันขึ้นมาเองอันนี้เราได้รางวัลจากของ อี ยี่สิบเจ็ด เป็นสื่อโลกเนาะเขาให้รางวัลเป็น Rising Star Startup ก็คือ Startup ดาวรุ่งของอาเซียนครับแล้วก็ของรัฐบาลฮ่องกงฮ่องกง Science Park นะครับอ่าอันนี้ก็ออกสื่อออกอะไรบ้างนะครับในต่างประเทศด้วยในไทยด้วยนะครับอ่ะเริ่มตอบยาว
โอ้
<laughs> ครับผมครับผม
<laughs> โอ้ของ
ผลงาน
ครับ
คำถามนี้ผลงานมากเยอะมากสตาร์ทอัพที่อยากไป
ทั้งนั้นครับผลงานเพียบเลยนะครับ
global ค่ะต้องเตรียมตัวอย่างไรในโลกที่มีกติกาคาร์บอนและ เอส ดี จี เอส ค่ะ
เอ่อขอเสริมนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วเรื่อง green เนี่ยเป็นเรื่องที่โลกเลี่ยงไม่ได้ละเพราะว่าตอนนี้มันมี research ครับของ United Nations ถ้าอุณหภูมิที่โลกมันสูงขึ้นตลอดเนี่ยถ้ามันสูงอีก หนึ่งจุดห้า องศาเท่านั้นเองนะครับก็โลกจะเปลี่ยนแปลงอีกเยอะมากเลยเรียกว่าจะเกิดวิกฤตจะเกิด disaster จะเกิดอะไรต่างๆนานานะครับมากมายนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวพี่หนึ่งจะให้ดูนิดหนึ่งอันนี้นะครับว่า
ท่านอาจจะไม่ทราบว่าเราเหลือเวลาอีกแค่ สาม ปี ก่อนที่ภาวะโลกร้อนจะเข้าสู่จุดที่ไม่สามารถย้อนกลับได้อีกต่อไป ข้อตกลงปารีสที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศลงนามในปี สองพันสิบห้า ตั้งเป้าไม่ให้อุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้นเกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส เพราะนักวิทยาศาสตร์พบว่าหากเกินจุดนี้ผลกระทบก็จะรุนแรงขึ้นอย่างก้าวกระโดด หากอุณหภูมิเพิ่มเกิน หนึ่งจุดห้า องศา เราจะต้องเผชิญกับคลื่นความร้อนรุนแรงที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับแสน น้ำท่วมใหญ่ที่บ่อยขึ้น หนึ่งร้อย เท่า โดยเฉพาะเมืองชายฝั่ง ภัยแล้งที่ทำลายพืชผลทางการเกษตร ทำให้อาหารขาดแคลน ปะการังฟอกขาวเกือบทั้งหมด ระบบนิเวศทางทะเลพังทลาย ปัจจุบันเราปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ สี่หมื่น ล้านตันต่อปี เหลือโควต้าเพียงแค่ หนึ่งแส สนสามหมื่น ล้านตัน หมายความว่าเหลือเวลาแค่ สาม ปี การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต้องเริ่มทันที ต้องเป็นนโยบายระดับชาติและระดับโลกที่ทุกฝ่ายร่วมมือกันอย่างจริงจัง จะช่วยชีวิตผู้คนนับล้าน และรักษาโลกให้ลูกหลานของเราได้อยู่อาศัยต่อไปครับ
จริงๆ อุณหภูมิเนี่ยมันขึ้นไปตลอดนะครับ แต่แค่ หนึ่งจุดห้า องศาซึ่งไม่ไกลแล้วเนาะนะครับ มันจะเกิดเขาเรียกว่าผล หายนะต่อโลกเยอะมากเลยนะครับ เราเห็นนะประเทศเราก็จะมีน้ำท่วมนะครับ มีแผ่นดินไหวบ่อยขึ้น มีโลกร้อนมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย อันนี้ก็คือเราเริ่มเห็นแล้วว่ามันถี่ขึ้นถี่ขึ้นเนาะ เพราะนั้นเนี่ยทั้งโลกเนี่ยก็เลยมี Paris Agreement คือไปเซ็นร่วมกันว่าทุกคนจะลด คาร์บอนลงนะครับ ลดไอ้ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ต้องการลดโลกร้อนลงนะครับ เพราะนั้นไอ้เรื่อง หนึ่งจุดห้า เนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยจำเป็นละ แล้วก็บีบเมื่อก่อนเป็นเรื่องที่ยังไม่โดนบีบ ตอนนี้ทั้งโลกก็คือไม่ว่าจะไปเซ็นกันเนี่ยเป้าหมายว่าทุกคนจะต้องเปลี่ยนผ่านไปสู่ net zero ก็คือการต้องการไม่มีคาร์บอนแล้ว เพราะนั้นเนี่ยโอกาสก็มันก็คือเทคโนโลยีที่ต้องการเรื่องพลังงานสะอาด เรื่อง Green Business เรื่อง Green Finance ทุกอย่างเนี่ยมันจะเข้ามาเป็นเรื่องที่จำเป็นต่อทุกคนนะครับ เรื่องนี้พี่หนึ่งได้มีโอกาสได้ไปพูดที่ฮ่องกงด้วยงาน หนึ่งจุดห้า นะครับที่ฮ่องกงเขาเชิญไปพูดนะครับ ก็เป็นเรื่อง global impact ว่าต่อไปมันจะลดโลกร้อนอย่างไร ของพี่ก็จะพูดในเรื่องพลังงานสะอาด ของเรื่องรถ อี วี กับเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ อันนี้คืออีกตัวหนึ่งที่พี่เข้าไปอยู่ในห้อง session นี้ก็ของ ยู เอ็น เขาก็พูดแล้วว่าโลกเนี่ยต้องการ climate technology ก็คือเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่แหละ แต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่ามันเป็นโอกาสของสตาร์ทอัพอย่างไร จริงๆสถิติออกมาว่าตอนนี้เมื่อโลกต้องการไปสู่ green มันต้องการ new technology เทคโนโลยีเดิมมันไม่มี เพราะว่าเทคโนโลยีเดิมอ่ะไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องการลดสิ่งลดเรื่อง climate นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยไอ้เรื่องเทคโนโลยีเนี้ยกลายเป็นว่า เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์กลายเป็นบริษัทสตาร์ทอัพเป็นเรื่องแปลกเนาะคือปกติเทคโนโลยีเนี่ยเราก็นึกว่าบริษัทใหญ่ทำแต่พอเป็นเทคโนโลยีเรื่อง green เรื่อง climate ปุ๊บแม้กระทั่งข้อมูลของ ยู เอ็น เองก็คือ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นบริษัทสตาร์ทอัพซึ่งสร้างเทคโนโลยีแบบนี้ทำไมถึงเป็นบริษัทสตาร์ทอัพทั้งๆบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยมันเล็กนะครับทุนก็น้อย ทีมก็น้อยนะครับแต่ทำไมเทคโนโลยีเรื่อง green กลายเป็นสตาร์ทอัพทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เพราะว่า สตาร์ทอัพปรับตัวเร็ว สามารถสร้างอะไรได้เร็ว แล้วก็เริ่มได้เลย บริษัทใหญ่มีระบบเดิมๆ เผลอๆมีธุรกิจอะไรเดิมๆที่เกี่ยวของเดิมเนี่ยเขาก็ไม่อยากไปรีบปรับบางอย่างก็ไปเกี่ยวข้องกับอย่างเดิม แต่ของใหม่เนี่ยกลายว่าสตาร์ทอัพทำได้เร็วกว่า มีความยืดหยุ่นกว่า ต่อไปเนี่ยโลกไม่ได้แข่งกันที่ความใหญ่ละ โลกจะแข่งกันที่ว่าใครเร็วกว่านะครับจะกลายเป็นสมัยก่อนเราจะเห็นว่าปลาใหญ่กินปลาเล็ก ต่อไปจะกลายเป็นปลาเร็วกินปลาช้าละ นะครับซึ่งปลาเร็วกินปลาช้าเนี่ยเป็นโลกแห่งสตาร์ทอัพเพราะว่าใครที่เร็วที่สุด คนที่เร็วที่สุดคือสตาร์ทอัพเพราะสตาร์ทอัพมันเริ่มได้เลย ผมอยากจะทำเนี่ยผมก็ dev ได้เลย ผมก็ลองพัฒนาได้เลย ลองเล็ก แต่สามารถ fail ได้ fast fail fast เนาะ
แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เร็ว
ลองล้ม แต่เริ่มต้นใหม่ได้เร็ว ลองเร็วเริ่มเร็ว บริษัทใหญ่กว่าจะออกนโยบาย กว่าจะประชุมบอร์ด กว่าจะตั้งทีม กว่าจะเริ่มมาศึกษาอะไรเนี่ยกลายว่าเราสังเกตเลย solution ต่างๆเนี่ยแม้กระทั่ง ยู เอ็น ก็ยังยืนยันว่า solution เหล่านี้เกิดจากสตาร์ทอัพหมดเลย นะครับกลายเป็นว่าเรามองแล้วว่าไอ้เรื่อง green เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่เมื่อก่อนบอกว่าเฮ้ยสตาร์ทอัพเป็นบริษัทเล็กๆที่ไม่มีใครสนใจเนาะแต่พอเรื่อง green ปุ๊บกลายเป็นโอกาสใหม่ของโลก ซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพอันนี้ก็อีกอย่าง global green growth เป็นงานเกี่ยวกับเรื่อง green ของโลกนะครับซึ่งมิสเตอร์บันคีมุนเนี่ยอดีตเลขาธิการสหประชาชาติ ท่านก็เป็นประธานอยู่ อันนี้เป็นองค์กรโลกเลยนะ ปกติเนี่ยการประชุมระดับเนี้ยของ ยู เอ็น หรือ Global Green Growth เนี่ยก็จะต้องมีระดับท่านรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยเข้าไปประชุมกัน แต่ล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเขาเชิญสตาร์ทอัพไปพูดด้วย พี่เป็นหนึ่งในสตาร์ทอัพที่
ว้าว โอ้ยร่วมประมูล
Global Green Growth เชิญไปพูดเรื่องนี้ จริง ๆ พี่บริษัทเล็ก แต่กลายเป็นว่าเขาให้โอกาส เพราะว่าเขามองว่า เฮ้ย solution เหล่านี้กลายเป็นเขาไป search มาแล้วบริษัทสตาร์ทอัพทั้งเลย ที่เป็นคนทำ solution แบบนี้ แล้วก็เลยเป็นโอกาสครั้งแรก ๆ ที่จะให้สตาร์ทอัพเข้าไปทำเขาเรียกว่า Greenpreneur
อืม
เหมือน entrepreneur นั่นก็คือเอ่อเป็นคนที่แต่เป็น green อ่าเป็นสาย
อ๋อ เอามารวมคำนะ
entrepreneur สาย green เขาเรียกเป็นคำใหม่ที่ greenpreneur ซึ่งคำนี้เขาชัดเจนแล้วว่า greenpreneur ในโลกเนี่ยเป็นสตาร์ทอัพทั้งนั้นเลยนะครับมันก็เลยเป็นต้องเรียกว่า คำถามว่าเออ โอกาสของ เรื่อง เอส ดี จี เรื่องอะไรเนี่ยมันเป็นโอกาสสตาร์ทอัพอย่างไร ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นสิ่งเนี้ยสตาร์ทอัพเป็นพระเอกเลย
อืม
นะครับเรื่อง green เนี่ยสตาร์ทอัพเป็นพระเอกเลย แล้วโลกต้องการสิ่งเนี้ย เอ่อตอนนี้ต้องเรียกว่าเรื่อง green เนี่ยที่เรามีเป้า net zero เนี่ยปัจจุบันเทคโนโลยีที่ต้องการเนี่ยในโลกมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองยังต้องการเทคโนโลยีอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่โลกต้องการเนี่ย มันเกิดจากบริษัทสตาร์ทอัพทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือโอกาสของบริษัทต่างๆ ที่สามารถจะไป grow global ได้ สามารถที่มีโอกาสได้ทำ solution ที่เกี่ยวไปตอบโจทย์เรื่องนี้ได้ สำหรับพี่นี่คือถ้าทุกคนเนี่ยมีเห็น pain point เรื่องนี้เห็นโอกาสเรื่องนี้เนี่ย อี เอส จี คือเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นแน่นอน รับเป็นโอกาสต่อสตาร์ทอัพนะครับผม